เปิดรีวิวรายได้ผู้คุมนะครับ มีหลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าผู้คุมทำงานอยู่ในเรือนจำนั้นจะมีรายได้เท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นไม่ได้มาเพื่อที่จะอวดหรืออะไรนะครับ แต่จะมาเพื่อแบ่งปันหรือทำให้เกิดแรงบันดาลใจสำหรับคนที่มีความมุ่งมั่นอยากจะเป็นผู้คุมนะครับ ผมยกตัวอย่างเคสของผมก็แล้วกันนะครับ ผมทำงานบรรจุครั้งแรกนะครับ ในตำแหน่งนักทัณฑวิทยาปฏิบัติการนะครับ เงินเดือนก็สตาร์ทที่ 15,000 บาท สมัยนั้นไปบรรจุที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็จะมีค่าเสี่ยงภัยพื้นที่ให้อีก 2,500 บาทนะครับ แล้วก็จะมีค่าเสี่ยงภัยในเรือนจำให้อีก 8,000 บาทนะครับ ทีนี้มาดูว่าเงินเดือนปัจจุบันนี้ผมมีเงินเดือนอยู่เท่าไหร่นะครับ เงินเดือนปัจจุบันผมตอนนี้นะครับ 27,920 บาทนะครับตอบแทนพิเศษหรือว่าเงินค่าเสี่ยงภัยให้อีก 8,000 บาทนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีค่าเวรยามในวันธรรมดาหรือในวันหยุด ถ้าเป็นการเข้าเวรในวันหยุดราชการก็จะได้เวรละ 420 บาทนะดีว่าไม่ได้เลยนะ เดือนละ 10 เวรก็จะได้ 4,200 บาท ทีนี้ถ้าเกิดว่าเข้าไปทำงานเรือนจำแล้ว มีตำแหน่งงานบางตำแหน่งที่ควบคุมผู้ต้องขังฝึกวิชาชีพต่างๆนะครับ ก็จะมีเงินปันผลให้อีกถัวเฉลี่ยแล้วก็น่าจะประมาณ 2,000 บาทนะมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆลองบวกดูนะครับว่ารายได้ทั้งเดือนของผมนั้นจะมีรายได้เดือนละเท่าไหร่ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ตอบหน่อยนะครับ เพราะรายได้ของผมนั้นเป็นเพียงตัวเลขนะครับ ส่วนเงินรับจริงนั้นอย่าไปรู้ไปเลยนะครับ ทีนี้นอกจากที่จะมีรายได้ที่เป็นตัวเงินแล้วนะครับ การทำงานในเรือนจำก็จะมีสวัสดิการต่างๆ ให้นะครับอาทิเช่น ค่าเช่าบ้านก็ไม่ต้องมีเพราะเรือนจำจะจัดนะครับแฟลตหรือที่พักให้นะครับ บางที่ก็จะเป็นบ้านพักให้นะครับ แล้วก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลฟรีเหมือนข้าราชการทั่วไปนะครับ นอกจากนั้นนะครับ บางเรือนจำยังจัดสวัสดิการข้าวสารอาหารแห้งให้ทุกเดือนนะครับ แล้วก็จัดสวัสดิการอาหารเช้ากลางวันเย็นให้สำหรับเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ภายในเรือนจำด้วย แล้วก็ยังมีสวัสดิการในการตัดเครื่องแบบเครื่องแต่งกายให้สวยงามเป็นสง่าแบบฟอร์มเป็นแบบเดียวกันหมดนั่นเองนะครับ และยังมีสวัสดิการอื่นๆอีกมากมายนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับเพื่อนๆหลาย ๆ คนที่อยากจะเข้ามาทำงานในเรือนจำแล้วตอนนี้นะครับกรมราชทัณฑ์กำลังเปิดรับสมัครสอบนะครับ ให้รีบสมัครสอบได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตั้งใจอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบให้พร้อมนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบสู้ๆนะครับ